ไปแล้วเด้อบัดนี้ เอาครับบาดนี้ คุณยาย คุณยายลงมือแล้ว
ตำบักหุ่งให้ลูกชายกิน
โอ้
ก็ติดใจรสชาติของแม่ตำ
น่ะ หลังจากที่ลงคลิปว่าแม่เฮ็ดแนวกินบ่แซ่บมื้อนี้เพิ่นว่า
ว่าแต่แม่ตำบ่แซ่บ
ให้แม่โชว์ดูว่าซั่นว่าแม่นบ่ขอโชว์ฝีมือเองเลยมื้อนี้
อืม จะได้ติดใจ
เอาเอาเอาแซ่บปานกลางพอเด้ออย่าเอาแซ่บหลายเด้อ ยินบ่
ก็แซ่บหลายแล้วเนาะ
เด้เอาแซ่บหลายเลยเด้
อืม ก็แซ่บเป็นบางเทื่อบ่แซ่บเป็นบางเทื่อ
อืมคือจั่งซื้อเลขนี่ติ
อืม
อืมงวดใดทั้งงวดก็บ่ถูกทั้งงวดก็ถูกติ
แซ่บก็แซ่บอยู่นะ
จัดของเตรียมไว้เลยพี่น้อง
นี่สักก็ได้ย่องอยู่ได้หลายหั้งเที่ยแต่ว่าหั้งเที่ยก็โอ้ย
เรา
กินคำหนึ่ง
แต่เราย่อง
ส่ายหน้าปิ๊ด
เราย่องเมียเป็นอยู่บ่
ย่องอยู่ยามย่องแล้วก็ย่อง เอาลูกส่ำนี้ล่ะพอดี แต่ว่าหั้งคนก็มักบักหุ่งตำบักหุ่งเหิมเดะ ก็แล้วแต่คนมัก
ฝีมือคล่องแคล่วอยู่พี่น้อง ก็จะเป็นแม่ค้าขายส้มตำได้อยู่นี่
เป็นแม่ค้าก็สิเป็นแต่ผู้ฝานบักหุ่งให้เพิ่นเท่านั้นแหล้ว ผู้คันไปตำให้เพิ่นเพิ่นก็สิมาซื้ออยู่ดอกจักเทื่อ
แล้วเพิ่นก็สิบ่มาอีกเลย
แล้วเพิ่นก็สิบ่มาอีก บ๊ายบาย <laughs> ก็สิว่าเท่านั้นตั่ว
นี่เป็นตำหยังครับตำธรรมดานี่บ่ครับตำลาวธรรมดานี่แม่นบ่
ตำธรรมชาติ ธรรมชาติบ่ได้ใส่
อื ม
กุ้งใส่หมึก
ตำบ้านๆเนี่ยเนาะ
มันบ้านแบบเรากิน
ขอโชว์ฝีมือเองเลยว่าซั่นว่า
น้ำทงน้ำทา
มาว่าแม่ตำมาว่าแม่เฮ็ดแนวกินบ่แซ่บจั่งใดว่าซั่นว่า
อืม ยามแซ่บแม่ก็เฮ็ดแซ่บอยู่
มื้อนี้ได้เหี่ยมาบ่มื้อนี้
อืม นี่ล่ะเล็บมือเลี้ยงลูกมา ส่งลูกเรียนทั้งสอง แต่ว่าบ่เป็นก้าวซื่อ
บ่ไปฮอดพุ่น
แม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาลำบากลำบน
บ่
จนเล็บมือเล็บ หยังห่าง
ฮะ เป็นนำหยังนี่เป็นนำเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่บ่
เป็นนำเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เล็บบ่งามคือเพิ่นล่ะเนาะ คนดูเนาะ
เบิ่
คนขยัน
เบิ่ ญ้องเจ้าของแต่
ขยันตัวเฮ็ดนาสองทงสามทงก็แล้ว
ฮะ
สมัยแต่กี้บ่ได้จ้างเด้อ
ฮะ
มีแต่เฮ็ดเองเด้อกับพ่อ
ว้า
จ้างก็ส่วนน้อย
คันได้คุยแน่
เขาเกือบสิสี่ร้อยถุงคิดเบิ่งโลดเฮ็ดสองคนผัวเมีย
เฮ็ดนานะ เอ้าบาดนี้
บาดนี้มันอิหยังบัดนี้ลงมือติ
ลงมือตัว หิวแล้วเด้ เดี๋ยวเนาะจะได้เปิดร้านให้เดี๋ยวกันตำแซ่บนี่เปิดร้านให้อยู่หน้าทางนี่เห็นบ่ทางเข้าเรือนนี่ อีหลีแหล้ว
แซ่บแท้แล้ว สิบ่มีอยู่บ่ผู้มาซื้อ
มีอยู่เขาเจ้าขี่รถไปส่งอ้อยเขาเจ้ากายทาง <laughs> เที่ยวหลังเขาเจ้าก็บ่แวะอีกแล้ว
เทื่อเทื่อที่แรกก็สิมาอยู่ติ
<laughs>
เที่ยวหลังก็ มาสิตำเอาดอกเพิ่นก็สิว่าตัว
อืม
อาจจะมีเครื่องปรุงหั้งคนเพิ่นซื้อเพิ่นก็ตำเอาเด้อ
งั้นเดี๋ยวแม่ค้าตำบ่แซ่บเนาะ
เป็นแม่ค้าก็เพิ่นก็หั้งเที่ยเพิ่นก็ตำฝีมือของเพิ่นอยู่เดะ
เอาบักกอกใส่บักกอกนำบ่
ว่าแต่มีเครื่องปรุงให้เพิ่น เอาเผ็ดบ่
เผ็ดๆ
แซ่บหลายรึแซ่บน้อย
ตัว บู๊อย่าถามเถาะปานมีให้เลือกรสชาติหลายปานนั้นหลาย
แซ่บหลาย
อืมเคียงครกคืออยู่
มะเขือเคือ
เบ้ยเว้าไทย
มะเขือเทศ
อู้ยเว้าไทย
คนคนคนอีสานเอิ้นบักเขือเคีย
อืมจุ่มน้อยๆเด้
ซุมน้อยๆนี่มันสิส้มซุมหน่วยใหญ่นี่มันสิส้มอมหวานแต่ว่าส่วนมากคนก็มักหน่วยน้อยพู้นล่ะหลายกว่าหน่วยใหญ่
อืม
มะกอก เอาคนไทยเอิ้นอิหยังล่ะนี่คนภาคกลางเอิ้นอิหยัง
จัก
แต่ว่าคันว่ามะกอกมันเป็นคำหยาบเดะบางบางคนคิดไป ใส่หลายมันบ่แซ่บ
เอาแล้วพี่น้องเบิ่ง พี่น้องประเมินเบิ่งครับว่าตำหุ่งครกนี่สิแซ่บหรือบ่แซ่บ เบิ่งจากลีลากัน
ใส่หลายสิส้มเพราะว่าหุ่งบ่หลาย
อืม
บางคนก็เอามันก็แล้วแต่คนตำบางคนก็เอาพวกปลาร้าปลาหยังใส่พร้อม แต่ว่าแม่นี่สิบ่ค่อยใส่พร้อม สิ
นั่นแหละพ่อบ่บ่แซ่บนำจั่งซี้แหล้ว
เจียวบักนาวบักหยังใส่แล้วก็ยั่วกัน
อืม อันนี้เป็นสูตรบ่
สูตรของแม่
สูตรแซ่บหรือสูตรบ่แซ่บนี่
แซ่บ แซ่บตัว บ่แซ่บลูกสิใหญ่เป็นเบาปานนี้ติ
หือ ฮะ สิบปีล่ำเศร้าปีล่ำพี่น้อง
เอาลืมช้อนซะได้ไหมไปเอาช้อนมาให้ได้ไหม ผงก็บ่หลายเด้ล่ะ อันนี้ก็ชูรส
เอาละครับ เมาโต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  โอ้ใส่หลายแต่นี่
แต่พ่อลูก แต่พ่อลูกหัวล้านล่ะพี่น้องเอ้ย อันแม่ใส่หน่อยก็ว่าบ่แซ่บ
มันเกี่ยวอยู่บ่ของสุรสมันเกี่ยวกับหัวล้านอยู่บ่นั่น
มันสิแม่นตัว
มันเป็นน้ำกำมันบ่
มาพันก็สิกลับมาคับพันทางพ่อพุ่นแล้ว
พ่อไปหน้าครับมื้อนี้ไปหน้าแล้ว คนไห้คนหน้าบ่ค่อยอยู่บ้านดอกพี่น้องไปสัก น้ำปลาร้าลงไปเลย
ใส่ปลาแดกโตจักหน่อย
โอ้ปลาแดกตอนลงน้ำบ่
อืม ปลาแดกแม่เฮ็ดเองเด้นี่ว่าบ่สร้างบางอย่างแม่ก็สร้างอยู่เด้ เฮ็ดปลาแดกมันได้เป็นปีแล้วเด้นี่บ่แม่นว่าสิเอามากินไวเด้ เป็นปีกว่าพุ่นล่ะจั่งเอามากิน ใส่ปลาแดกนำมันจั่งแซ่บ มันจั่งเป็นตำบักหุ่งสูตรเก่าโบราณ
อืม
ปลาร้า ปลาร้าโน่ง ใส่น้ำปลานิดๆเดี๋ยวมันจะเค็ม
บ้า เอาสินะ ครบแล้วบ่
พอตัวครบตัว เอายังอีกมันก็ใส่เบิดแล้วไหม
เนี่ย
บักเคี้ยๆบักนาวใส่เบิดแล้ว
น้ำตาลบ่ใส่แม่นบ่ สูตรโบราณบ่เนี่ย
อืม
สูตรแบบกินอยู่ไร่อยู่นาบ่เนี่ย
อืมพ่อใหญ่ศักดิ์บ่บ่กินได้ถ้าใส่น้ำตาลเราบ่มัก อันนั้นคนสูตรโบราณ
สูตรไร่สูตรนาพี่น้อง
แต่ว่าแม่ก็ใส่อยู่บางเที่ยใส่น้อยๆมันใส่จนหวานเลี่ยนก็บ่แซ่บ มันก็แล้วแต่คนมักคือว่าน่ะ
ผู้ใดโทรมาเนาะ ยังบ่ว่างครับยังบ่ว่าง โอ้
ชิมดู
เอาซิมตัวผู้ตำแหม
ผู้ตำ ผู้ตำก็ต้องว่าแซ่บตัวฝีมือเจ้าของ
จั่งใดไปแล้วลงทง
โอ้ไปแล้วลงทุน
<laughs> ผมก็ว่าอยู่มันขาดหยังเอา
แซ่บอยู่เด้อล่ะ
คือว่าไปแล้วลงทงซะนะ เอาบ่มั่นใจใส่มันลงอีกไหม
ขาด ขาดชูรสจักหน่อยอยู่พี่น้อง ใส่อีกนิดเดียวก็แซ่บแล้ว
อืม
เอาซิมดูบ่นี่ผู้สิกินน่ะ
น้อง จิ้มให้เพิ่นเบิ่งนิดหน่อยก่อน บ่แซ่บอยู่บ้านตีเด้
บอกตรงๆตัว แซ่บก็ว่าบ่แซ่บตัว ขาดหยัง ขาดความอร่อย
ถามว่าอะไร แม่น
ขาดความขาดความอร่อย
นี่มึงเด้อ
มันก็อยากอัน ตำบักหุ่งนี่มันมักสิโพดผงชูรสเด้อพี่น้องเอ้ย
ยังแซ่บบ่
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บเข้าถึงซวง
บู๊ยร้องเพลงพร้อม จักแซ่บบ่แซ่บ
แซ่บตัว มันก็มียามแซ่บยามบ่อยู่นั่นล่ะ คนเฮ็ดแนวกินบ่แซ่บซะเลยมันบ่แม่นดอก
นี่กำยังอันนี้ยังเนี่ย
อันนี้ก็แซ่บเด้นี่ หมกหน่อไม้ฝีมือแม่นี่
โบ้
ไม่ อันนี้ก็สูตรเก่าโบราณคือกันน่ะ
นี่เฮ็ดบ่งามแต่ อาศัยว่าแซ่บทั้งในก็พอเนาะ
มันมันก็แล้วแต่ความเฮ็ดคือว่านั่นล่ะ แต่กี้ก็หาตอกหาหยังเหลาเฮ็ดอยู่แต่ว่า ไปเห็นย่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเอาจิ้วจิ้วเอาเลยก็เลยเอานำเพิ่น ว่ามันง่ายดีคันเราเฮ็ดฟ้าวๆ เพิ่นเพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นก็หาตอกหาหยังมาอั่น
เอาเบิ่นต่อเขาไม่จิ้มเขียวคัดเอา
ไม้จิ้ม สมัยเก่าก็ตอกนั่นล่ะ เพราะว่าเราสิเหลาเอา ซุมื้อนี้เขาเจ้าก็ไม้จิ้มฟันนั่นล่ะ แต่ว่าแม่หั้งมีพ่อก็จักตอกกล้าไว้แล้วก็ พอดี ใส่ตัว
หมกหน่อไม้สูตรคุณยายครับ กับส้มตำแบบบ้านๆครับ บ้านอีหลีพี่น้องบ้านอีหลี หาของเขาบ้านๆนี่ <coughs> หมกหน่อไม้ ของแม่ แม่เฮ็ดแต่ตอนเช้าแล้วตำบักหุ่ง ทีละอย่างเนาะพี่น้องเนาะ นี่หมกหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น บ่แซ่บบ่บ่แซ่บเด้
อืม
ฮะ ยอมรับได้บ่
<laughs>
อืม
หมกหน่อไม้มันบ่แม่นหน่อไม้สดมันเป็นหน่อไม้อั่นยามนี้มันบ่มีหน่อไม้สด
หน่อไม้แซ่บอยู่
ถ้าหน่อไม้สดมันก็สิแซ่บกว่านี้อยู่
แซ่บอยู่
อืม ฝีมือแม่
ผู้ใดมาสั่งกล่าวว่าแม่เฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บ เอาได้บ่นี่
เอาตำบักหุ่งมึงดูบัดนี้ฝีมือแม่ <laughs> นี่ว่าเนี่ย
มองไม่ผ่านยังพี่น้อง
อืมอ่ะตำมะฮุ่งมาเนี่ย
ตำหุ่งนะครับบันนี้ ไม่สักมาก
เสียงพระสักมาตอน
ไม่สักมาตนาตัว
นี้จักไปนะ
ตำหุ่งพี่น้องคุยคำยังไงครับ
อืม เป็นไงรสชาติ ขาดความอร่อย
เหมือนเดิม
<laughs>
รสชาติที่คุ้นกิน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี
อืม
รสชาติตำหุ่งยังรสชาติเก่าอยู่
อืม แนวที่เฮ็ดบ่แซ่บที่สุดก็แม่นตำบักหุ่งก็ยังว่า แนวอื่นเฮ็ดพอกินอยู่ แต่ว่าบางเทื่อก็แซ่บอยู่เดะล่ะ
เริ่มไปออกเริ่ม เออปิ่งลูกเพซัก เพซักก็มาล่าหนูเจ้า
ถือ ถือกันอยู่เด้ปิ้งหนูกับตำบักหุ่ง
ถือยุ่งตำหุ่งแซ่บ
มันก็เพิ่มให้พอให้มันพอกินได้อยู่
ตำหุ่งแซ่บมันก็ถือกันอยู่เนาะ อันตำบ่แซ่บกินกับไก่ย่างห้าดาวบ่แซ่บเลย อันนี้ยอมรับบ่เนี่ยว่าว่าบ่แซ่บอีหลี
อืม
ตำหุ่งอยู่ไหม
บ่แซ่บอยู่ยอมรับอยู่
แต่ว่าน้องอื่นเฮ็ดแซ่บอยู่
อืม
อืม มา มาได้เผยเผย สั้นตัวนี้
มันหนูยำ
เอาแล้วมาเอาขาเลยครับ
คนเพิ่นก็ว่าทำลายสัตว์ แต่ว่ามันเป็นแต่ทำลายมันอยู่ดอกมันกินของพืชผลเฮา กินเขา กัดอ้อย
กัดเขากัดอ้อยบ่
อ้อยก็กัดเด้อ มันก็บ่สูญพันธุ์มักง่ายดอกมันหลายมันก็ออกแม่แพร่ลูกนำซุปี
อืม ต้องจับขึ้นก็ก็ได้ปีหมูมาขออนุญาตล่าไปตำนี่แหละพี่น้อง
อืม
หมกหน่อไม้ใส่หมูสามสั้นปิ้งหนูพะเยซัก ตำหูฝีมือแม่ ครับ รวมๆเอาตัวนี้ความแซ่บของตัวนี้เป็นใส่ตัวนี้ครับพ่อพ่อแซ่บได้อยู่เอาตัวนี้มาใส่แม่ ก็ก็เพื่อนกันได้พี่น้องจะ ผ่านครับผ่าน เข้าบ้านๆมือเราผ่านแล้วเนาะ ผ่อนไม่คลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตก้าวเข้ามาสวัสดีสวัสดีครับ
คือว่าแต่แม่เฮ็ดบ่แซ่บซิมมึงกันนะเป็นรสชาติแบบใด โอ้ แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย
มาแซ่บอีหลี
บ่แซ่บอีหลี